I'm gonna repeat again and say this. God uses covenants as a pathway to bring His purposes into our lives.
ผมเองก็อยากจะย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าพระเจ้าทำพันธสัญญาเพื่อจะเป็นเส้นทางและก็ทำให้จุดประสงค์ของพระเจ้านั้นสำเร็จลงในชีวิตของเรา
Did you know that covenant also demonstrates the greatness of God?
คุณรู้ไหมว่าพันธสัญญาตรงนี้ก็ยังเป็นการสำแดงออกมาถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ด้วย
Because one, once God promises something through covenant,
เพราะเมื่อพระเจ้าได้สัญญาอะไรบางอย่างผ่านทางพันธสัญญานี้แหละ
no force in the universe can stop that from coming to pass.
จะไม่มีพลังไหนๆมาหยุดยั้งสิ่งนั้นไม่ให้เกิดขึ้น
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, we hope that you're having a good week so far by God's grace.
เราก็หวังว่าคุณมีช่วงเวลาที่ดีในสัปดาห์นี้นะครับ
Before we go further, please do share these videos with your loved ones.
ยังไงก่อนที่เราจะแบ่งปันด้วยกันอย่าลืมที่จะแชร์วิดีโอนี้กับทุกคนที่คุณรู้จักด้วยนะครับ
Because we know that God's word can help people.
เพราะเรารู้อย่างมั่นใจเลยว่าถ้อยคำของพระเจ้าสามารถจะช่วยเหลือผู้คนได้อย่างแน่นอน
We also want to tell you to prepare to sign up for our Emmaus Bible course online.
เราเองก็อยากจะหนุนใจให้คุณเตรียมตัวหรือว่าจัดเวลาที่จะมาลงทะเบียนเรียนในหลักสูตร เอมมาอุส ออนไลน์ด้วยกัน
You know, registration will be open very soon for the next term.
ก็อีกไม่นานแล้วนะครับเราจะเปิดให้มีการลงทะเบียนเรียนสำหรับเทอมต่อไป
And I'm telling you, this is a wonderful opportunity to get into the Word of God in a deeper way.
และตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เราจะได้ศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าในลักษณะที่มันลึกซึ้งเลย
So the information is up on the screen right now. You can use that to contact us and find out more details.
บนหน้าจอตรงนี้เราก็มีข้อมูลแล้วก็มีช่องทางในการติดต่อให้นะครับคุณสามารถที่จะติดต่อมาทางช่องทางนี้หรือว่าโทรมาสอบถามเราก็ได้
And of course, life is always busy, but you invest in the right things by making time for those things.
เราเข้าใจนะคะว่าชีวิตมันก็มีอะไรยุ่งหลายอย่างที่เราจำเป็นต้องทำแต่การที่คุณได้จัดเวลาเพื่อจะมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าตรงนี้เรารับประกันเลยว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็คุ้มค่าสำหรับการลงทุนของคุณอย่างแน่นอน
And I'm telling you what, investing in the growth of your faith
การที่คุณจะลงทุนเพื่อให้ความเชื่อของคุณเติบโตมากขึ้น
will truly change your life.
มันก็จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและการเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นในชีวิต
All right, so let's get into our topic for this week. We're talking about the power of covenant.
ให้เรามาดูในหัวข้อที่เราแบ่งปันกันในสัปดาห์นี้นะครับเกี่ยวกับพลังของพันธ สัญญา
You know, we have seen how God is a covenant-making God. The Bible is a covenant document.
เราก็ได้เห็นไปแล้วว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่กระทำพันธสัญญาและเราก็ได้เห็นว่าพระคัมภีร์ก็ถือว่าเป็นเอกสารเกี่ยวกับพันธสัญญาด้วย
The Christian faith is built on the covenant of God.
ความเชื่อของคริสเตียนก็อยู่บนพื้นฐานของพันธสัญญาระหว่างเรากับพระเจ้า
So we've been looking at what are some of the biblical reasons we see why God makes covenant with people.
เราก็ได้ดูเหตุผลกันไปบ้างแล้วว่า อะไรที่ทำให้พระเจ้าต้องทำพันธสัญญากับผู้คน
You know, first we said it is to reveal His faithfulness and His character.
อันดับแรกเลยเราได้บอกไปว่าพระเจ้าต้องการที่จะให้เรานั้นน่ะได้เห็นถึงความซื่อสัตย์ของพระองค์แล้วก็คุณลักษณะของพระองค์
You know, the more we understand covenant,
ยิ่งเราเข้าใจเรื่องของพันธสัญญามากเท่าไหร่
the more we know God's character.
เราก็ยิ่งรู้จักคุณลักษณะของพระเจ้ามากขึ้น
God also makes covenant with us to establish relationship and fellowship with Him.
พระเจ้านั้นก็ได้สร้างพันธสัญญาขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยให้เรานั้นน่ะได้สร้างความสัมพันธ์กับพระองค์ได้รู้จักกับพระองค์
You know, we can say this is the heartbeat of God. He wants to have relationship with man, with us.
เราสามารถที่จะพูดตรงนี้ได้เลยว่านี่คือหัวใจจริงๆของพระเจ้าเพราะพระเจ้าต้องการจะมีความสัมพันธ์กับเรา
That's one of the reasons we see in the Bible why God makes covenant.
และนี่ก็คือเหตุผลอย่างหนึ่งที่เราเห็นจากในพระคัมภีร์ว่าทำไมพระเจ้าจะต้องทำเรื่องของพันธสัญญาขึ้นมา ด้วย
See, covenant is a, is a bridge through, through which we can have a relationship with God.
พันธสัญญาก็เปรียบเสมือนเป็นสะพานที่จะช่วยให้เรานั้นมีโอกาสเข้ามาแล้วก็รู้จักกับ พระเจ้า
You know, we also see in the scripture that one of the purposes of covenant is to set a people apart for His purposes.
และเราก็ได้เห็นด้วยว่าอีกเหตุผลหนึ่งจากในพระคัมภีร์ได้บอกกับเราว่าพระเจ้าก็ได้แยกผู้คนออกมาเพื่อจุดประสงค์ของพระองค์ผ่านทางพันธสัญญา
Of course, God first wants to bless us.
ก่อนอื่นเลยพระเจ้าต้องการอวยพร เรา
But He also wants to use our life for His purposes to be His bless, to be blessings to our people around us.
แต่พระเจ้าก็ต้องการที่จะใช้ชีวิตของเราผ่านทางการทำพันธสัญญาตรงนี้เพื่อจะทำให้เรานั้นน่ะสามารถเป็นพระพรกับผู้อื่นได้
So God makes covenant to set us apart for His purpose.
พระเจ้าได้ทำพันธสัญญาเพื่อที่จะแยกเราออกมาด้วยจุดประสงค์บางประการของพระองค์
I want to go back and read Exodus nineteen five again.
ผมอยากจะย้อนกลับไปอ่านในอพยพบทที่สิบเก้าข้อห้าอีกครั้งหนึ่ง
Notice this, now therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then you shall be a special treasure to me above all people, for all the earth is mine.
บัดนี้ถ้าเจ้าจะเชื่อฟังเสียงของเราอย่างแน่นอนแล้วรักษาพันธสัญญาของเราเจ้าจะเป็นสมบัติอันล้ำค่าของเรามากกว่าชนชาติทั้งหลายเพราะว่าทั้งแผ่นดินโลกก็เป็นของเรา
See, through covenant, God set Israel apart for His eternal purpose.
ผ่านทางพันธสัญญาพระเจ้าจึงได้แยกอิสราเอลออกมาเพื่อจุดประสงค์การไถ่ชั่วนิรันดร์ของพระองค์
And He does the same today in the new covenant with our lives.
และทุกวันนี้พระองค์ก็ทำเหมือนกันในพันธสัญญาใหม่โดยผ่านทางชีวิตของเรา
Look at First Peter two nine.
ให้เรามาดูในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อ เก้า
It says, but you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, His own special people.
แต่เจ้าทั้งหลายเป็นเชื้อสายที่ทรงเลือกสรรแล้วเป็นปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นชนชาติที่เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์
See, one of the purposes of the new covenant is to set us apart.
จุดประสงค์อย่างหนึ่งของการทำพันธสัญญาในพันธสัญญาใหม่นั้นก็คือเพื่อจะแยกเราออกมา
You To be His own special people for a purpose.
เพื่อเรานั้นน่ะจะเป็นกลุ่มผู้คนของพระองค์ที่มีความพิเศษก็เพื่อจุดประสงค์ของ พระเจ้า
You know, if you look at the last part of this verse, it says to declare His praises.
ถ้าคุณดูในส่วนสุดท้ายของข้อนี้ได้บอกว่าเพื่อที่เราจะได้ประกาศพระคุณของพระองค์
You know, so there is a purpose in God making a covenant with us.
ดังนั้นในการที่พระเจ้าทำพันธสัญญากับเรานั้นพระองค์ก็มีจุดประสงค์ของพระองค์ด้วย
Which means the more you understand covenant, the more revelation you have of covenant,
ยิ่งคุณได้เข้าใจหรือได้รับการเปิดเผยสำแดงเรื่องของพันธสัญญามากเท่าไหร่
the more you understand how your life is set apart for His glory.
คุณก็จะเข้าใจว่าชีวิตของคุณนั้นถูกแยกออกมาเพื่อพระสิริของพระเจ้าเพื่อประกาศพระคุณของพระองค์
And that truly you can be the salt and light of the earth.
แล้วคุณจะสามารถเป็นทั้งเกลือและแสงสว่างให้กับผู้คนในโลกนี้ได้
Here's another reason why God makes covenant with us or with people.
อันนี้ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมพระเจ้าได้ทำพันธสัญญากับเราแล้วก็กับผู้คน
To provide redemption and blessing.
เพื่อจะจัดเตรียมในเรื่องของการไถ่และพระพรไว้ให้กับเรา
I tell you, when you look at covenant, covenant is made for our benefit.
เห็นไหมผมบอกคุณไปแล้วว่าถ้าคุณเนี่ยเข้าใจเรื่องของพันธสัญญาคุณก็จะรู้ว่าพันธสัญญานั้นถูกทำขึ้นเพื่อผลประโยชน์ของ เรา
You, you cannot understand the depth of God's love and generosity without understanding covenant.
ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องของพันธสัญญามันก็เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะเข้าใจถึงความรักหรือว่าความใจกว้างของพระเจ้าที่มีให้กับเราอย่างมากมาย
See, through covenant, God brings redemption and blessings into our lives.
เพราะผ่านทางพันธสัญญาพระเจ้าก็เลยนำพระพรแล้วก็การไถ่น่ะเข้ามาถึงชีวิตของเรา
Uh, in Genesis twelve, two to three, we see the example of God making covenant with Abraham.
ในปฐมกาลบทที่ สิบสอง ข้อ สอง ถึงข้อ สาม เราก็ได้เห็นว่าพระเจ้าทรงทำพันธสัญญากับอับราฮัม
Now here, I'll, I'll read a shorter version in English, but basically God says to Abraham, I will bless you, and in you all the families of the earth shall be blessed.
ผมก็จะอ่านสั้นๆจากฉบับภาษาอังกฤษนะครับ โดยความหมายตรงนี้พระเจ้าได้บอกว่าเรานั้นจะอวยพรเจ้าเพื่อจะทำให้เจ้านั้นเป็นชนชาติใหญ่และเจ้าก็จะได้เป็นพระพร
All right, so we see two things here.
เราได้เห็นสองอย่างเกิดขึ้นจากในข้อนี้
God blesses Abraham. God brings blessing into Abraham's life through covenant.
พระเจ้าก็ได้อวยพรอับราฮัมด้วยพันธสัญญาที่พระองค์ทำเอาไว้
So that ultimately God can bring redemption to all families of the earth.
เพื่อในท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าจะสามารถนำการไถ่มาสู่ทุกครอบครัวในแผ่นดินโลกนี้ได้
And so covenant has an amazing purpose in the plan of God.
พันธสัญญาจึงเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆสุดยอดมากๆในแผนการของ พระเจ้า
You know, if you look at a new covenant, that's exactly what it is.
ถ้าคุณมองดูพันธสัญญาใหม่นี่แหละก็คือความหมายของพันธสัญญาเลย
Through covenant by the blood of Jesus,
เพราะว่าโดยผ่านทางพันธสัญญาตรงนี้เนี่ยมีพระโลหิตของพระเยซูเป็นการรับประกัน
God brings redemption and all the blessings into our lives.
พระเจ้าจึงสามารถจะนำการไถ่และก็พระพรทั้งหมดนั้นเข้ามาถึงชีวิตของเราได้
So I'm gonna repeat again and say this. God uses covenants as a pathway to bring His purposes into our lives.
ผมเองก็อยากจะย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าพระเจ้าทำพันธสัญญาเพื่อจะเป็นเส้นทางและก็ทำให้จุดประสงค์ของพระเจ้านั้นสำเร็จลงในชีวิตของเรา
Did you know that covenant also demonstrates the greatness of God?
คุณรู้ไหมว่าพันธสัญญาตรงนี้ก็ยังเป็นการสำแดงออกมาถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ด้วย
Because one, once God promises something through covenant,
เพราะเมื่อพระเจ้าได้สัญญาอะไรบางอย่างผ่านทางพันธสัญญานี้แล้ว
no force in the universe can stop that from coming to pass.
จะไม่มีพลังไหนๆมาหยุดยั้งสิ่งนั้นไม่ให้เกิดขึ้น
Once God makes a covenant and a promise,
เพราะเมื่อพระเจ้าได้ทำพันธสัญญาได้ให้คำสัญญาไปแล้ว
He will find a way to make it come to pass.
ยังไงก็ตามพระเจ้าจะต้องหาวิธีที่จะทำให้สิ่งที่พระองค์สัญญานั้นเนี่ยเป็นจริงแล้วก็เกิดขึ้นกับ เรา
So every time you study covenant, you see the greatness of God.
แล้วทุกครั้งที่คุณศึกษาเรื่องของพันธสัญญาคุณจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ด้วย
He makes His name known through covenant.
พระองค์ก็ทำให้ชื่อเสียงของพระองค์เป็นที่รู้จักออกไปผ่านทางพันธสัญญา
I mean, think about this from the very beginning.
เราลองคิดดูนะคะว่าตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ย
You know, we see God making a covenant with Adam and Eve,
เราก็ได้เห็นพระเจ้าทำพันธสัญญากับอาดัมและเอวา
right? That you shall have dominion over the earth.
ว่าเจ้านั้นน่ะจะมีอำนาจในการปกครองโลกใบนี้
But there is a condition.
แต่มันก็มีเงื่อนไข
The condition is they must live in obedience to God and in relationship with God.
เงื่อนไขก็คือพวกเขาจำเป็นจะต้องดำเนินชีวิตกับพระเจ้าจะต้องเชื่อฟังพระองค์
Even though you don't see the word covenant in the first chapter, it is a covenant.
ถึงแม้แต่ในบทแรกเนี่ยคุณจะไม่ได้เห็นเขาใช้คำว่าพันธสัญญาโดยตรงแต่สิ่งที่เป็นการกระทำของพระเจ้าตรงนั้นก็ถือว่าเป็นพันธ สัญญา
Of course, we see sadly that Adam and Eve breaks their part of the covenant.
แต่เราก็ได้เห็นสิ่งที่น่าเสียดายคืออาดัมกับเอวาเนี่ยไม่ได้ทำในส่วนของเขาที่อยู่ในพันธสัญญา นี้
And what happens? Sin comes in, curse, all kinds of evil comes into human life and the world.
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือทั้งความบาปคำสาปแช่งสิ่งเลวร้ายต่างๆก็ได้เข้ามาสู่ชีวิตมนุษย์
Then, then God makes a covenant.
และพระเจ้าก็ได้ทำพันธสัญญา
He says, through the seed of the woman,
ว่าผ่านทางพงพันธุ์ของหญิงนี้
I will crush the head of the serpent.
เราเองก็จะเหยียบหัวของมารให้แหลก
You know, God makes a promise.
พระเจ้าได้สัญญาไว้แล้ว
And notice after that, how many times in so many ways the devil tries to stop this plan of redemption.
แล้วเห็นไหมว่าหลังจากนั้นเนี่ยในหลายๆวิธีในหลายๆช่องทางมารมันพยายามที่จะหยุดยั้งแผนการไถ่ไม่ให้เกิดขึ้น
But God's promise comes to pass no matter what.
แต่ยังไงก็ตามคำสัญญาของพระเจ้าก็ต้องเกิดขึ้นตามนั้น
That's why I said covenant reveals the greatness of God.
นี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่าผ่านทางพันธสัญญาทำให้เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า
God makes himself or his greatness known through covenant.
พระเจ้าทำให้ ผู้คนเนี่ยได้รู้จักพระองค์หรือชื่อเสียงของพระองค์เลื่องลือออกไปผ่านทางพันธ สัญญา
You know, if you see uh, God making a covenant with Abraham,
แล้วถ้าคุณก็ได้เห็นว่าพระเจ้าทำพันธสัญญากับอับราฮัม
study that covenant, is so beautiful.
อยากจะให้คุณลองศึกษาในพันธสัญญาตรงนั้นมีความหมายที่งดงามมาก
So many obstacles.
มันมีอุปสรรคเยอะมากเลย
You know, Abraham and Sarah were called to birth a nation.
อับราฮัมและซาราถูกเรียกมาเพื่อจะเป็นบิดาและมารดาของหลายประชาชาติ
But they did not even have a child.
แต่ในขณะนั้นเขาไม่มีลูกแม้แต่คนเดียว
Abraham was too old, Sarah's womb was barren.
อับราฮัมเองก็แก่มากแล้ว แล้วก็ซารายังเป็นหมันอีก
But because God has a covenant with Abraham and his covenant promises for Abraham,
และเป็นเพราะพระเจ้าทำพันธสัญญากับอับราฮัม และพระเจ้าก็มีคำสัญญาไว้ในพันธสัญญานี้
finally Abraham and Sarah truly becomes the father and mother of many nations.
ในที่สุดแล้วทั้งอับราฮัมแล้วก็ซาราก็ได้เป็นทั้งบิดาและมารดาของหลายประชาชาติอย่างที่พระเจ้าสัญญาไว้
What does that show us?
และตรงนี้เป็นการบอกอะไรกับ เรา
It shows the greatness of God.
เป็นการเปิดเผยให้เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า
In um, Ezekiel thirty-six, verse twenty-three, it says,
ในเอเสเคียลบทที่ สามสิบหก ข้อ ยี่สิบสาม ได้บอ กว่า
And I will sanctify my great name, which has been profaned among the nations, and the nations shall know that I am the Lord.
แล้วเราจะกระทำให้ชื่ออันยิ่งใหญ่ของเราศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งได้ถูกหมิ่นประมาทท่ามกลางประชาชาติ ซึ่งเจ้าได้หมิ่นประมาทท่ามกลางพวกเขา และประชาชาติทั้งหลายจะทราบว่าเราคือพระเยโฮวาห์
I tell you what, what we see in the Bible is this,
สิ่งที่เราเห็นจากในพระคัมภีร์ตรงนี้ก็คือ
that by fulfilling the promises he makes in every covenant,
ในการที่พระเจ้าได้ทำตามคำสัญญาของพระองค์ในทุกๆพันธสัญญาที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้
God shows and demonstrates his, his great name.
พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยให้เราได้เห็นถึงชื่ออันยิ่งใหญ่ของพระองค์
That's why when you look at or study the Old Testament, many times you see how even the Gentile nations call the God of Israel the great God.
ถ้าคุณศึกษาจากในพันธสัญญาเดิมคุณจะเห็นว่าหลายๆครั้งเลยที่ชาวต่างชาติเนี่ยเขาเรียกพระเจ้าของอิสราเอลว่าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่
Uh, when they saw the nation, the promises made by God to the nation of Israel come to pass in a powerful way,
เพราะเมื่อเขาได้เห็นว่าสิ่งที่พระเจ้าสัญญากับอิสราเอลไว้นั้นก็เกิดขึ้นตามที่พระองค์สัญญาอย่างยิ่งใหญ่มหาศาล
they were afraid or in awe of the God of Israel.
เขาก็รู้สึกทั้งทึ่งแล้วก็เกรงกลัวพระเจ้าของอิสราเอล
So through covenant, God demonstrates his greatness.
เราจึงได้เห็นว่าผ่านทางพันธสัญญาพระเจ้าเองก็ได้ทำให้ชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นเลื่องลือออก ไป
And you know what? That's what we see even in the new covenant.
และนี่ก็คือสิ่งที่เราเห็นในพันธสัญญาใหม่ด้วย
He promises to save us, redeem us through his son, Jesus Christ.
พระเจ้าได้ทรงสัญญาแล้วว่าจะช่วยเราให้รอดจะไถ่เรา ให้หลุดพ้นจากความบาปโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
He makes a promise through this new covenant.
และพระองค์ก็ได้สัญญาแล้วผ่านทางพันธสัญญาใหม่นี้
And that's exactly what has been fulfilled at the cross.
และนั่นก็คือสิ่งที่พระองค์ได้ทำสำเร็จแล้วที่บนกางเขน
These are the purposes of God making covenant with us.
นี่ก็คือจุดประสงค์ต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงทำพันธสัญญากับเรา
I hope that this revelation is a blessing to you today.
ผมก็หวังว่าการเปิดเผยในความจริงวันนี้เนี่ยจะเป็นพระพรให้กับคุณ
Well, our time is up. We'll see you again tomorrow. Have a blessed day.
แต่เวลาของเราวันนี้หมดแล้วนะครับ ยังไงพรุ่งนี้กลับมาศึกษาในเรื่องนี้ด้วยกันต่อ วันนี้ขอให้ทุกคนได้รับพระพรนะครับ